สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูปอยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 5 เรื่องการคูณ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนหัวข้อที่ 5.9 การคูณจำนวน1หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณนั่นเองค่ะ มาพัฒนาความรู้กันก่อนนะคะ แม่บริจาคหนังสือไป2กอง กองละ 24 เล่ม ขุนก็เลยถามว่าแม่บริจาคหนังสือไปทั้งหมดกี่เล่ม หลักการคิดนะคะ ก็จะนำ2มาคูณกับ 24 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อาจจะคิดโดยใช้แผ่นตาราง 10 แบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มละ 24 นะคะ นี่นะคะมีตาราง 10 2 อัน แล้วมีตารางหน่วย 4 อันนะคะ ก็จะได้ 24 2 กลุ่ม เป็นที่มาของ 2 คูณกับ 24 จะเท่ากับ 2 กลุ่มของ 20 รวมกับ 2 กลุ่มของ 4 นั่นเอง การหาคำตอบก็จะได้ว่านำ 24 คูณกับ 2 โดยการตั้งคูณนะคะ 8 ตัวนี้ได้มาจาก 2 คูณ 4 เท่ากับ 8 จากนั้นเราก็จะนำ 2 ไปคูณกับ 4 2 คูณ 2จากนั้นเราก็จะนำ 2 ไปคูณกับ 2 ในหลัก 10 นะคะ 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 คำตอบที่ได้จะได้ 2 คูณ 24 เท่ากับ 48 ดังนั้นนะคะ แม่บริจาคหนังสือไปทั้งหมด 48 เล่มนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ 13 คูณ 3 เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะหาผลลัพธ์โดยการตั้งคูณ 13 คูณ 3 เท่ากับ ดูนะคะ เอาจำนวนหลักหน่วยคูณกันก่อนนะคะ 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 จากนั้นก็จะนำ 3 ไปคูณกับ 1 ในหลัก 10 3 คูณ 1 เท่ากับ 3 คำตอบที่ได้จะได้ว่า 13 คูณ 3 เท่ากับ 39 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูกันต่อ 4 คูณ 80 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ 80 คูณ 4 นำ 4 ไปคูณ 0 ก่อนนะคะ 4 คูณ 0 เท่ากับ 0 4 คูณ 8 เท่ากับ 32 ใส่ 2 แล้วก็เตะ 3 ไปข้างหน้า คำตอบที่ได้ก็จะได้ 320 นั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะ การแสดงวิธีการหาผลคูณ โจทย์ระบุว่า 2 คูณ 41 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ 41 คูณ 2 2 คูณ 1 เท่ากับ 2 2คูณ4เท่ากับ8คำตอบข้อนี้จึงเท่ากับ82นั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะในแต่ละข้อ ข้อที่1 3คูณกับ32เราก็จะหาผลคูณในการตั้งคูณ32คูณ3 3คูณ2เท่ากับ6 3คูณ3เท่ากับ9คำตอบก็จะได้96ค่ะ สำหรับข้อที่2 21คูณ4ก็จะหาผลลัพธ์โดยการตั้งคูณเช่นเดียวกันนะคะ21คูณ4ผลลัพธ์ก็จะได้84ค่ะ ข้อที่3นะคะ34คูณ2 34คูณ2ผลลัพธ์ก็คือ68นะคะ ในข้อที่4 9คูณกับ11เราท่องสูตรคูณได้อยู่แล้วนะคะแต่เราจะหาผลลัพธ์โดยการตั้งคูณ11คูณ9ผลลัพธ์ก็คือ99ในข้อที่5 4คูณ62เท่ากับ248นะคะในข้อที่6 70คูณ5นำ7มาคูณกับ5เท่ากับ35แล้วเติม0ไป1ตัวคำตอบก็จะได้350ในข้อที่7นะคะ71คูณ8 8คูณ1เท่ากับ8 8คูณ7เท่ากับ56คำตอบที่ได้ก็คือ568นั่นเองค่ะในข้อที่8นะคะ2คูณกับ93จะเท่ากับ186นะคะเราก็จะได้คำตอบตามนี้ ตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะในข้อที่1 3คูณ12ก็จะเท่ากับ กุสตาฟ3คูณ12เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ
36ครับ
36นั่นเองค่ะในข้อที่2นะคะ20คูณ4ถามแก้มหอมค่ะ20คูณ4เท่ากับเท่าไหร่คะ
20คูณ4 40ค่ะ
ลองดูนะคะ 4 คูณ0เท่ากับ0
80 ค่ะ
4คูณ2เท่ากับ8คำตอบข้อนี้ก็จะตอบ80นั่นเองค่ะ ข้อที่3ถาม พระสินค่ะพระสิน61คูณ5 61คูณ5เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็จะนำ5คูณ1เท่ากับ 5คูณ 6เท่ากับ30คำตอบข้อนี้ก็จะได้305นั่นเองค่ะ
305ครับ 305
เด็กๆคะสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะการหาผลคูณของจำนวน1หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณเนี่ยเราต้องคูณในหลักหน่วยก่อนแล้วค่อยไปคูณต่อในหลัก10เราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 5.9 ไปพร้อมๆกันนะคะ แบบฝึกหัดที่ 5.9 การคูณจำนวน1หลักกับจำนวน2หลักโดยใช้การตั้งคูณตอนที่1วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดหน้า176กับ177นะคะ ในข้อที่1ให้นักเรียนแสดงวิธีการหาผลคูณถามแพตตี้ค่ะข้อที่1 3คูณกับ31เท่ากับเท่าไร3คูณ1เท่ากับ3แล้ว3คูณ3ล่ะคะ
9ครับ9
แพตตี้ได้ไหมลูก
9ครับ9
3เท่ากับ
9 9 ครับ
9 นะคะข้อนี้ก็จะตอบ
ก็ได้
93นั่นเองค่ะ
ต่อไปก็
ต่อไปนะคะในข้อที่2ถามน้องทีม2/3ค่ะ
แปด
22คูณ4 22คูณ4เนี่ยเขาคิดตัวเลขในหลักหน่วยมาให้เราอยู่แล้ว4คูณ2เท่ากับ8แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะคะต้องนำ4ไปคูณกับอะไรลูก
4คูณ 2เป็น8
8ครับ
ให้น้องทีมตอบก่อนนะคะ4คูณ2เท่ากับ
8ครับ
8นะคะคำตอบข้อนี้ได้เท่าไหร่ครับน้องทีม
88ครับ 88ครับ
88นั่นเองค่ะต่อไปนะคะเด็กๆเขียนคำตอบลงไปด้วย ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันต่อในข้อที่3ข้อที่3ถามนะคะ ข้อที่3ถามเอวาค่ะ40คูณ2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม0คูณ2หรือ2คูณ0เท่ากับ0แล้วจากนั้นก็ต้องนำ2ไปคูณกับอะไรคะ
8 2คูณ4ค่ะ
2คูณ4เท่ากับเท่าไหร่คะ
ค่ะ
8ค่ะ
8 นั่นเองคำตอบข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ80นะคะต่อไปถาม
8
ธิดาค่ะข้อที่4 51คูณ7นะคะหลักของการตั้งคูณต้องตั้งเลขให้ตรงกัน โจทย์คิดมาให้แล้ว7คูณ1เท่ากับ7ดังนั้นธิดาต้องนำ7ไปคูณกับอะไรอีกคะ
5ค่ะ
ธิดาคะ7คูณ5เท่ากับ เท่าไหร่ลูก
35ค่ะ
35นะคะก็จะใส่5แล้วก็เตะ3ไปข้าง หน้านะคะก็จะได้คำตอบคือ357นั่นเองค่ะ นะคะ357นะคะ
ดีๆก็หน้าเนี้ย
357นะคะ
กูตอบ350
ค่ะครูกำลังจะแก้ไขนะ ข้อนี้เด็กตอบ357นะคะ เด็กๆเขียนลงไปค่ะ357ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูกันต่อ ในข้อที่5 4คูณ72เท่ากับเท่าไหร่ นะคะ เด็กๆดูในข้อที่5 4คูณกับ72เท่ากับเท่าไหร่ ถามไอยา2/3ค่ะ เราก็ต้องนำ72มาเป็นตัวตั้งแล้วคูณกับอะไรคะ
ต้อง
คูณกับ
สี่ครับสี่
4นะคะ ถามน้องอาค่ะ4คูณ2เท่ากับเท่าไหร่คะ
แปดครับ
4คูณ2เท่ากับ
8ครับ
8นะคะ
แปดค่ะ
น้องเฟรม2/4ค่ะ4คูณ7เท่ากับ
28
เท่าไหร่คะ
28ครับ
28ใส่8แล้วก็เตะ2ไปข้าง
หน้า
คำตอบข้อนี้ก็จะตอบ288 ใช่ไหมคะ
208 ครับ
ค่ะต่อไปถาม ฟ้าใหม่ค่ะ ข้อที่6 62คูณ3 62คูณ 3ก็จะได้ตัวตั้งคือ62แล้วคูณด้วยเลขอะไรลูก
ปังปังปัง
เลข3 นั่นเองนะคะ
สามค่ะ
ถาม
ภูวิทย์ภูวิทย์
อุ้ย
ภูวิทย์ค่ะ
อุ้ยอุ้ย
ผู้ปกครองเรียกร้องมาภูวิทย์นะคะ3คูณ2เท่ากับเท่าไหร่คะ
ไอ
คูณ2 6ครับ
ภูวิทย์ตอบเสียงดังฟังชัดครับ3คูณ2เท่ากับ
6ครับ
6นะคะ โอเค
6ค่ะ
ตอบไม่ต้องกลัวผิดนะลูกนะ แทงขึ้นแล้วก็แทงข้าง ต่อไปถามปิ่นโตค่ะ3คูณ6เท่ากับเท่าไหร่คะ
18ค่ะ
18ใส่8แล้วเตะ1ไปข้าง
หน้าค่ะ
หน้า นะคะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ
186ค่ะ
186นะคะ อันปันเขียนทันไหมคะนโมเขียนทันไหมคะนโม ระดานะระดาดูนะคะ เสร็จแล้ว6ข้อ ใครไม่ทันเดี๋ยวต้องไปรีบทำนะลูกนะ ต่อไปมาดูกันต่อในข้อ2ใหญ่หน้า177นะคะ ข้อที่1 1 10คูณกับ2นะคะ 14 คูณกับ 2
ครูครับครูไม่ทันครูไม่ทำข้อ5
14คูณ2นะคะ เดี๋ยวใครไม่ทันสามารถมาดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ กิตธนพงษ์น้องเนมค่ะ14คูณ2เราก็ต้องนำ2ไปคูณกับ4ก่อน ถูกไหมคะ
ถูกครับ
2คูณ4 เท่ากับเท่าไหร่คะน้องเนม
คูณสี่เท่ากับแปด
ค่ะ
เท่ากับ8ต่อไปถาม โฟโมส มีไหมไม่มีหรอน้องโฟสเหรอ อ่ะถามน้องโฟสนะคะ2คูณ1เท่ากับเท่าไหร่คะ
2ค่ะ
เท่ากับ2เก่งมากเลยค่ะข้อนี้ก็จะได้คำตอบคือ
28ค่ะ
28นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะครูปอยจะถาม น้องทานรัชตะนะคะ10คูณ8เท่ากับเท่าไหรจริงๆแล้วข้อนี้เราหาผลคูณโดยการตั้งคูณโดยการท่องสูตรคูณได้อยู่แล้วแต่
เสียงมันสะท้อนนะคะ
การตั้งคูณใช่ไหมคะ มันมีการตั้งคูณดังนั้นเด็กๆก็ต้องใช้วิธีการตั้งคูณตามที่โจทย์ให้มาน้องทานคะหลักการคูณแบบนี้เราก็จะใช้การแทงขึ้นและแทง ข้าง
ค่ะ
ทานรัชตะ8คูณ0เท่ากับเท่าไหร่ครับ
ศูนย์ครับ
0 ค่ะ
ศูนย์ค่ะ
เท่ากับ 0จำนวนใดเมื่อนำมาคูณกับ0ย่อมได้0ถูกไหมคะ
ศูนย์
ค่ะต่อไปถามกุสตาฟลูก8คูณ1เท่ากับ
ใช่ แปด
8ค่ะ
8นะคะข้อนี้คำตอบก็จะได้80นั่นเอง
80ครับ
ครับเก่งมากเลยครับ
818 ครับ
80นะคะข้อนี้ตอบ80นะคะ ดูนะ ต่อไปมาดูกันต่อในข้อ3และข้อ4นะคะ ถามน้องชิดาค่ะในข้อที่3 6คูณกับ41 6คูณกับ41เด็กๆดูนะคะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหลักการคูณแบบนี้เราจะต้องเอาตัวตั้งเป็นตัวอะไรคะตัวเลขไหนคะระหว่าง6กับ41
เอา6 41ค่ะ
นำ41มาเป็นตัวตั้งแล้วก็คูณกับ
หกค่ะ
6 นั่นเองค่ะ นะคะคูณกับ6เมื่อเด็กๆเขียนแล้วเด็กๆขีดเส้นใต้1เส้น ต่อไปถาม น้องต้นหอมนะคะ6คูณ1เท่ากับเท่าไหร่คะเราต้องเอาตัวเลขในหลักหน่วยคูณก่อนนะลูกนะ คูณหลักหน่วยก่อน6คูณ1
หกค่ะ
6
เท่ากับ
หกค่ะ
6นะคะ
6 ค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปถามนะคะ น้องข้าวสวยค่ะ เมื่อเราคูณในหลักหน่วยแล้วต่อไปเราก็ต้องไปในหลัก
หลักหน่วยแล้วต่อไปเราก็ต้อง
10ถูกไหมคะ
10 ถูกไหมคะ
6คูณ4เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ
24ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เท่ากับ24ใส่4แล้วเตะ2ไปข้างหน้าคำตอบที่เราได้จากข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ
40
246ค่ะ
246นะคะ หนูเขียนลงไปเลยค่ะ246เวลาหนูตอบต้องตอบเป็นตัวเลข
ไทย
ไทยให้คงความอนุรักษ์ความเป็นไทยไว้นะคะ นี่สำหรับอันนี้คำตอบสำหรับข้อ3ต่อไปนะคะ ข้อที่4ข้อที่4ถาม เวลาครูเรียกถามทำไมต้องนั่งตัวตรงและตื่นเต้นใช่ไหมแก้มหอมค่ะ ในข้อที่4เราต้องตั้งคูณ30คูณกับ7เราต้องตั้งคูณเราก็ต้องนำเลข30มาตั้งใช่ไหมลูก30คูณกับอะไรคะ
30 คูณ7ค่ะ
คูณ7 นะคะ 30คูณ7
คูณ7 ค่ะ
30คูณ7แก้มหอม7คูณ0เท่ากับเท่าไหร่ลูก
0 ค่ะ
0 ค่ะ
เท่ากับ0น้องเฟรน2/3ค่ะ7คูณ3เท่ากับเท่าไหร่คะนี่แทงขึ้นและแทงข้างเลย7คูณ3เท่ากับเท่าไหร่คะน้องเฟรน
21ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ7 1 7 7 2 14 7 3 21เราก็จะใส่เลข1ให้ตรงกับหลัก10แล้วเตะ2ไปข้างหน้าคำตอบที่เราได้ก็จะได้210นั่นเอง นะคะ คำตอบที่เราได้คือ210เวลาตอบครูเน้นย้ำเสมอเลยต้องตอบด้วยตัวเลข
ไทยค่ะ
ไทยนะคะ
อนุรักษ์ความเป็นไทย
ใช่แล้วค่ะ น่ารักมากเราต้องอนุรักษ์ความเป็นไทย
เสียงมันสะท้อนนะคะ
เสียงสะท้อนเหรอคะ อาจจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะหรือว่ามีใครเปิดเครื่อง2เครื่องนะคะ
ทุกคนเลยครับ
ดูนะครูก็ทำมาให้นักเรียนดูเหมือนกัน นะ นอกจากการเขียนสอนแล้วเนี่ยครูก็มีสื่อมาให้นักเรียนดูด้วย
อะไรเหรอคะ
นี่ไง นะคะดูชัดมากขึ้นอันปานเขียนเสร็จหรือยังครับ
11 โมงแล้วค่ะ
หลายๆคนต้องตั้งใจเรียนดีมากเลยวันนี้น่ารักมากนะคะทั้ง2/3และ2/4เลย นะอยากจะให้คุณพ่อแม่ให้รางวัลแล้วเนี่ย มาดูนะคะในข้อที่5และข้อที่6นะคะ เด็กๆดูข้อที่5 3คูณกับ52ภูวิทย์ครับ3คูณ52หลักของการคูณนะคะเราก็ต้องเอาตัวเลขมากตั้งใช่ไหมลูกต้องเอาเลขอะไรขึ้นก่อนครับ
ต้องเอาเลข32ครับเอ้ย52ครับ
52นะคะ52คูณกับ3นั่นเองค่ะ ถามน้องณัฐธิดาค่ะ3คูณ2เท่ากับเร็วลูก2 ข้อสุดท้ายละ 3คูณ2เท่ากับ
หกค่ะ หกค่ะ
6นะคะหนูก็เขียนเลข6ลงไปเลย ต่อไปถามเทอร์โบค่ะ3คูณ2แล้วต่อไปต้องนำ3ไปคูณกับอะไรครับ
เอาไปคูณกับ5 ครับ
ห้า ห้าครับ
เก่งมาก3คูณ5เท่ากับ
15ครับ
ใส่5แล้วก็ใส่เลข1คำตอบข้อนี้ก็จะได้เท่าไหร่ลูก
156
ค่ะ156นะคะหนูก็เขียนคำตอบไปตรงนี้ว่าเป็น156นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะตั้งใจเรียนนะคะถามน้องพนิษนันค่ะข้อที่6 92คูณกับ4 92คูณกับ4นะคะตัวตั้งก็จะได้ว่า
92คูณกับ4ค่ะ
ค่ะนำ92มาใช่ไหมคะแล้วก็คูณกับ4นี่ แล้วก็ขีดเส้นใต้4คูณ2เท่ากับเท่าไหร่คะแพตตี้
8ค่ะ
4คูณ2เท่ากับ8นะคะหนูก็เขียนเลข8ลงไป ดังนั้นนะคะเราก็จะมาหาคำตอบต่อในหลัก10มิเกลค่ะ4คูณ9เท่ากับเท่าไหร่คะ4 9
36ค่ะ
4 9 36
36นะคะเราก็จะใส่6และเตะ3ไปข้างหน้าข้อนี้คำตอบก็จะตอบ368นั่นเองค่ะ
368
เสร็จหรือยังคะหน้านี้หมดยังลูก ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ กลับไปทบทวนบทเรียนที่คุณครูปอยสอนในวันนี้ด้วยนะคะ นะใครที่ไม่ทันหรือเขียนไม่ทันเนี่ยสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ทางช่องทาง YouTube นะคะ ขอบคุณค่ะ